กูสิเว้าเอง ให้กูเว้าคนเดียว บักใดผลิตเฮโรอีนคุมื้อนี้ ทั่วโลกรับสารภาพมา บัดทีนี้มึงคอยเบิ่ง กูสิเฮ็ดให้คนเบิ่ง ประเทศใดก็ตาม เข้าใจไหม เอาขึ้นมา กูอดิศักดิ์ ธานีเนียม กูหยิบขึ้นมาแล้วกระดาษขาว กูบ่ได้ผลิตอิหยัง กูกินแต่กาแฟดำ คนแรก ก็ล่ะ บักใดผลิตเฮโรอีนขึ้นมา ก็ล่ะ บักใด ประเทศใด ยังมีอยู่แม่นบ่ เห็นหน้าลูกหน้าเต้ามันอยู่แม่นบ่ เออ ล่ะ มื้อนี้ล่ะมึงสิถืก เอาโคตรเหง้าศักราชมันขึ้นมา แล้วหิ้วปีกมันขึ้นมา แต่ละประเทศ จับมันมาให้ได้ จับยัดปากมันเลย มื้อนี้